สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ป้อมซ่านี่แหละจะแวะมาดูผักป้อมซ่านะคะ ก็เดี๋ยวคิดว่าวันนี้อากาศก็ หรือว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยอาทิตย์ที่จะมาถึงเนี่ยอากาศมันไม่ค่อยแย่เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวป้อมซ่าจะเอาผักของป้อมซ่าเนี่ยออกไปใส่กระบะนะคะ ก็ผักที่เราจะไปใส่กระบะก็มีนี่นะคะ มีแคลเนาะน้องแคลเขาเริ่มโตแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปใส่กระบะแล้วก็เอา ผ้าไฟเบอร์คลุมไว้เนาะ ไม่แน่ป้อมซ่าอาจจะแยกตัวนี้ด้วยนะคะ คะน้าผักคะน้าเดี๋ยวเราจะเอาไปปลูกเนาะก็มีผักหลายอย่างที่กำลังจะปลูกแล้วดูน้องผักฉ่อยของเรา น้องเขาก็กำลังโตนะคะ เดี๋ยวอีกไม่นานก็ได้ลงกระบะพอดี พอดีกระบะที่เราเตรียมไว้ก็ เดี๋ยวเสร็จพอดีนะคะ ก็ผักน่าจะลงกระบะได้เยอะนะคะเพื่อนๆ สลัดก็น่าจะลงได้แล้ว แต่เดี๋ยวรอดูอากาศสักนิดนึง หรืออะไรยังไงเดี๋ยวป้อมซ่าเอาถ้าเอาออกแล้วก็ต้องเอาไฟเบอร์ผ้าไฟเบอร์คลุมไว้เนาะให้น้องเขา โดนความร้อน แต่ก็ไม่ให้น้องเขาได้โดนลมมากจนเกินไป อันนี้ผักชีนะคะ ผักชีกำลังแตกยอดแล้วเนาะ อีกไม่นานก็จะได้ลงกระบะแล้วค่ะเพื่อนๆแต่คิดว่าวันนี้ป้อมซ่าจะเอา น้องผักแคลของเราออกกระบะออกไปใส่กระบะนะคะ แล้วก็ผักคะน้าเนาะโอเค เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ ฝั่งนี้กำลังมีแดดค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะลงผัก แคลของเราเนาะ กระบะนี้นะคะเพื่อนๆกระบะที่ป้อมซ่าเอา ปุ๋ยหมักบูคาชิเนาะฝังไว้เรียบร้อยแล้ว ก็อีกไม่นานก็จะครบเดือนหนึ่งเนาะ นี่ ดูรากน้องเขานะคะ รากกำลังสวย แล้วเดี๋ยวเราปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอา ผ้าคลุมไว้ค่ะ ป้อมซ่าจะกดให้รากน้องเขาลงลึกนิดนึงเนาะ ไม่ให้น้องตัวน้องเขาโคลนเคลน แต่ถ้าเอา ผ้าไฟเบอร์มาคลุมน้องเขาก็ ไม่โดนลมนะคะทำเสร็จแล้วก็คลุม รากสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เราจะอาศัยว่าปลูกถี่นิดนึงเนาะ ผักเราเยอะถ้าเราปลูกห่างก็จะ ไม่มีพื้นที่ปลูกผักอย่างอื่น ก็เดี๋ยวค่อยพอน้องเขาโตแล้วเราค่อยตัดแบ่ง สับหว่างเนาะตัดสับหว่างเอา
Come back, be with me. I just wanna be hold you. Time to say goodbye you to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again.
เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เราก็เอาผ้าคลุมไว้เนาะ พลาสติกคลุมไว้ ตอนนี้เริ่มมีลมนิดนึงนะคะ ก็พอดีคลุมน้องเขาไว้ก็จะได้ไม่เจอลมเนาะ ก็เดี๋ยวยังไงมาเจอกันอีกคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่อยๆว่าน้องเขาเติบโตไหมหรือว่าทนหนาวได้ไหมเนาะ โอเค คลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ